สวัสดีครับ ไปทั่วทีปทั่วแดน ท่องเที่ยวเอเชียกลาง ตอนที่ 4 จะพาท่านไปเที่ยวชม เมืองคีวา ประเทศอุซเบกิสถาน เมืองที่ได้ชื่อว่า เป็นเมืองที่มีโดมนับพันโดม ภายในกำแพงเมืองอิกซานกันอา ที่ล้อมรอบทุกอย่างไว้ในเมือง มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพระราชวัง มัสยิด โรงเรียนสอนศาสนา หอคอย สุสาน และสถาปัตยกรรมอื่นๆ กว่า 300 แห่ง อิกซานกันอา ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกในปีคศ 1990 ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ คีวาเป็นเมืองเล็กๆ ตั้งอยู่ในแคว้นคอราซึม ทางฝั่งตะวันตกของประเทศอุซเบกิสถาน ก่อตั้งขึ้นราวคศ 400 ถึง 500 เป็นเมืองในตำนานบนเส้นทางสายไหมมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 10 ซึ่งเหล่าคาราวานต่างๆ ที่เดินทางผ่านเส้นทางนี้ จะต้องแวะพักที่นี่เพื่อสะสมเสบียงในการเดินทางต่อไป คีวาแบ่งออกเป็นสองส่วน คือเมืองชั้นนอกเรียกว่าทิชานกาลา ซึ่งเดิมกำแพงมี 11 ประตูป้องกันไว้ เมืองชั้นในเรียกว่าอิชานกาลา ล้อมรอบด้วยกำแพงอิฐ ซึ่งเชื่อกันว่ามีการวางรากฐานในศตวรรษที่ 10 กำแพงหินในปัจจุบันมีความสูง 10 เมตร และมีอายุย้อนไปถึงปลายศตวรรษที่ 17 กรันตาไมเนอร์มินาเรตคือหอคอยสีฟ้าขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ในจัตุรัสกลางเมือง เริ่มก่อสร้างในคศ 1851 โดยท่านข่านมูฮัมหมัดอามิน แต่เป็นที่น่าเสียดายครับ การก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ ท่านข่านก็เสียชีวิตลงเสียก่อน ไม่อย่างนั้นเราคงได้เห็นหอคอยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอิสลามกันไปแล้วครับ หอคอยที่เราเห็นตามภาพในปัจจุบันนี้ มีขนาดเพียง 1 ใน 3 ของแบบจริงที่เขาตั้งใจก่อสร้างเท่านั้นนะครับ และจะไม่มีการก่อสร้างอีกต่อไปแล้ว จึงคงไว้ที่ความสูง 29 เมตร ฐานกว้าง 15 เมตร ประดับลวดลายด้วยกระเบื้องสีฟ้าบนหอคอยครับ ภายในกำแพงป้อมปราการ itchankalla นี้ สถาปัตยกรรมต่างๆ ล้วนสวยงาม แปลกตา มีมนต์เสน่ห์ น่าชมยิ่งครับ ผู้คนที่เราพบเห็น ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน พ่อค้าแม่ค้า หรือนักท่องเที่ยว ดูครึกครื้น มีชีวิตชีวา คนอุซเบกิสถานมีความเป็นมิตรมากครับ โดยเฉพาะเด็กๆ เมื่อเราย่างเท้าเข้าไป เราจะกลายเป็นคนสำคัญทันที เขาจะทักทาย อยากจะมาพูดคุยถ่ายรูปด้วยครับ เป็นมิตรมากๆครับ ต่างจากข้อมูลที่เรารับรู้มาจากภายนอกที่ดูจะน่ากลัวครับ เดินช้อปปิ้งสินค้าของที่ระลึกกันครับ มีทุกอย่างครับ โดยเฉพาะของสุภาพสตรีครับ เสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้า หมวก เครื่องประดับ คล้ายๆตลาดนัดบ้านเราครับ ของราคาไม่แพงครับ ไม่ต่างจากเมืองไทยครับราคา ร้านอาหารก็มีครับ เขาดัดแปลงจากอาคารบ้านเรือน ให้เป็นร้านค้า เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ พระราชวังทาร์โคลิ เป็นพระราชวังของคีวานข่าน ในสังคมผู้ปกครองทางตะวันออก เป็นธรรมเนียมที่ต้องสร้างพระราชวังอันหรูหราสวยงาม เพื่อให้ประมุขของราชวงศ์ฮาเร็มและพี่น้องมีชีวิตอยู่ด้วยความยิ่งใหญ่คู่ควรสมฐานะ นอกจากนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและรัฐที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย ทาร์คุลิเป็นภาษาอุซเบกิสถาน แปลว่าวังหิน พระราชวังสร้างด้วยอิฐเผา ประกอบด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่ 3 แห่ง คือ ห้องพิจารณาคดี ห้องรับแขก และฮาเร็ม ตรงกลางเป็นลานกว้าง ล้อมรอบด้วยห้องจำนวนมากกว่า 150 ห้องสำหรับญาติพี่น้องและฮาเร็ม ทางซ้ายมือเป็นห้องของข่าน ที่จัดแสดงสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ทั้งโต๊ะ ตู้เตียง เก้าอี้ ซึ่งมีการตกแต่งภายในที่สวยงามหรูหราที่สุดในคีวา รวมทั้งการตกแต่งด้วยกระเบื้องเซรามิก หินแกะสลัก และไม้ ในการสรรสร้างศิลปะที่สวยงามตระการตา พระราชวังแห่งนี้สร้างขึ้นโดยอัลเลาะห์กูลิคาน ระหว่างปีคศ 1832 ถึง 1841
This is like a bazaar.
ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับ ที่เขาดัดแปลงปรับปรุงสถานที่ให้เป็นร้านค้า ให้ชาวบ้านได้จำหน่ายสินค้า เพื่อเพิ่มรายได้ และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวครับ สินค้าก็ต่อรองราคาได้นิดหน่อยครับ เพราะเขาบอกราคาไม่แพงครับ แค่เห็นลวดลายประตูทางเข้า ก็รู้สึกได้ถึงความสวยงามล้ำค่าของตลาดแห่งนี้ครับ คงประเมินราคาไม่ได้ครับ เมืองเก่าครับ อุซเบกิสถาน วันที่ 8 พฤษภาคม 2566 พอแดดช่วงบ่ายคล้อยเริ่มอ่อน บรรยากาศก็คึกคักยิ่งขึ้นครับ
9 10 11 12 13 14 15 16
อาหารเย็นมื้อนี้ บนชั้นลอยดาดฟ้า ของร้านอาหารครับ เพื่อชมภาพบรรยากาศ มุมสูงในยามค่ำคืนของ อิชานกาลาครับ
เรายืนอยู่นี้ เราอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าตรงนี้
โอ้ตามสบายครับตามสบายครับ ผมเอาแบบธรรมชาติอยู่แล้ว ผมถ่ายแบบธรรมชาติมีคนด้วยยิ่งดี
เอียงดิ ไม่เอาเสาเดียว
เมืองโบราณคีวาครับ ที่อุซเบกิสถาน วันที่ 8 พฤษภาคม 2566 ครับ ยามค่ำคืน มากินข้าวเย็นกัน ชมบรรยากาศ
วันนี้
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เด็กๆที่อิชานกาลาเมืองคีวาอุซเบกิสถานครับ
Uzbekistan.
Hello.
Hello.
What is your name? ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง What is your name? Facebook YouTube
My name is
กลุ่ม
Zurabe.
ปั่นไปทั่วทีป ชัยวัฒน์บุญยิ่งครับ
My name is Bye Bye. Zurabe. My name is
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า
My name
สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ
Bye Bye Man. <laughs>